สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับ ต่อเนื่องครับพี่น้อง ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มครับ อ๋อ ตามที่คาดนะครับตามที่คาดก็คือ แกนเทอร์โบขาด พอดีช่างขึ้นไปดูแล้วก็ขาดจริงๆนะครับ แกนเทอร์โบขาดแล้วทีนี้รถไม่มีแรงดับไปแล้วนะครับ ทำการถอดเฟืองตัวเดินครับ ตอนนี้ถอดเฟืองตัวเดินแล้วเรียบร้อย ก็รอ ดึงนะครับ เฟืองตัวเดินถอดแล้วแต่ยังออกยังไม่หมดเนาะยังไม่ได้เอาเข้าคืนนะครับยังไม่ได้ปิดฝา แล้วถ้า ปิดฝาเสร็จก็จะได้ทำการดึงครับ ก็ลุ้นกันว่าสิขึ้นบอนะครับพี่น้อง ลุ้นกันไปว่าจะขึ้นหรือเปล่า ช่างปอก กำลังถอดครับ ช่างปอกนะครับ แต่น้ำมันก็ขึ้นอีกนะ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะทำการสูบครับ เดี๋ยว ถ้าปล่อยไว้ทั้งคืนนี่เรียบร้อยอีกแน่ ทีนี้เนี่ย เทอร์โบก็ยังไม่ได้ปิด แกนออกแล้ว แกนตัวเดินออกแล้วนะครับเห็นสร้างถือเลยเมื่อกี้เนี่ย ว่าไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่ามันเละมาก เดี๋ยวขออนุญาตดูอยู่ข้างบนแล้วกันเนาะ ก็ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจอยู่ข้างบนนี่แหละ ถอดเฟืองออกหมดแล้ว เอารอสักครู่นะครับ สองคันนะครับเตรียมดึงอยู่ โคมัสุ PC 210-10 MC0 ครับแล้วก็ซานี่อีกตัวหนึ่งนะครับ SY 215 C Super ACE รุ่น 10 นะครับกำลังทำการรออยู่ เดี๋ยวรอปิดแป๊บหนึ่งนะครับ รอปิดฝาตัวเดินก่อนนะครับ อ๋อนี่ครับตอนนี้พี่น้องตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เริ่มใกล้สีปฏิบัติการแล้วนะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันกลางคืนก็ เห็นมั่งบ่เห็นมั่งนะครับ ก็คอยลุ้นนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือไม่ขึ้น กำลังทำการแต่งครับแต่งทางก่อน อันนี้ผมรอดูนะครับ ก็ค่ำแล้ว รอดูจนค่ำเลยนะครับ น่าจะขึ้นครับพี่น้องเอาให้กำลังใจครับบ่ขึ้นเท่านี้ก็ เดี๋ยวเมื่อก่อนได้ไหม <laughs> เอาพอเล่นนะครับฝนตกฝนเป็นตะตก เอายัดไม้ครับ เมันสิเล่น มันเล่นถอยด้วยนะ ฝนก็เริ่มลิ่นแล้ว ฝนก็ลิ่นเฝ้าดึงแม่ ลิ่นอะไรได้นี่ พอดึงฝนมาแล้ว
ดึงขั้นเดียวอะไร
ไหล มันจะดึงเลย ถอดแล้ว ฝนลิ่นเลยครับ เอาออกเลยนะขอนนะ ฝนมาเนี่ยแห้งครับ
นั่นละบานนี้มันสิดึงบ่ได้คันนั้น
เฝ้าดึง มันสิมือนเนี่ยโอ้
เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อคันน่ะมือลงมาเลยน่ะสองคันน่ะ
ดึงแขนเลยนะ <laughs> ฝนหนักแล้วครับ เฮ้ย ฝนแรงฝนแรงถือหน่อยไปเอาร่มก่อน
โอ้ฝนแรงมากครับ
สายฝนโปรยไปครับ
โอ้ย
โอ้ยตอนนี้มัน
ฝนมาแล้วครับ โอ้แรงกว่าตอนเช้าเลยตอนเช้าไม่แรงเท่านี้ครับ
บ่กดต้องยกซอยน้ำ
โอ้
มีแนวความ
ลื่นแล้วครับ
นั่นละคันนี้ไป คันดึงคันนี้จ้องเลยป่ะ
อ๋อ คันโคมาสูนี่ เกราะได้แล้วครับ เดี๋ยวซานี่
อย่างไร
อู้ ฝนแรงเลยครับโอ้โห
เขาน้ำแนว
ครับผม <laughs> โอ้ยฝนตกแล้วครับ มื้อเช้า
ขอลบฝนแล้วมัน
<laughs> มื้อเช้ายังมาเหี่ยงวันนี้เนาะมื้อเช้านี่เนาะ มื้อเช้าพอลิ่น
มื้อเช้ามันบ่ตกแล้วอยู่นี่
บ่บางบ่ายนะครับบางผมมา ลิ่นอยู่ข้าวหนึ่ง
เออ
โอ้ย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 
ไปเลยเอามันยืดสุดรถ
โอ้ยโอ้ยโลคันนั่นโอ้ย
โอ้ โอ้คันนั้นคือบ่ปล่อยไหม เอา คันนั้นคือบ่ปล่อยเออมันสิไงเนี่ยน่ะ
โอ้
อยากเข้าบนอย่างมันปล่อย
ฝนก็แรงแล้วครับ ยัง ไม่ขึ้นนะครับผม ฝนก็หนักครับ ภารกิจคงต้องหยุดแล้วนี่ โอ้ยครับ รถข้างบนก็จะลื่นแล้ว ข้างบนจะลื่นแน่น่ะ โอ้ ฝนแรงครับ คงต้องหยุดแล้วนี่ โอ้ แบบนี้งานงอกครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันครับ ขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะครับ อ๋อ ขอบคุณทุกคนครับพี่น้องที่มาเบิ่งครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ เปียกแล้ว สวัสดีครับ